โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ยพี่ต้อง โอ๊ย พี่ โอ๊ย
อ๋อ ดาลิงเอาเหรอ
นี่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 
ไอ้ไอ้โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
หลอกให้นักตกใจหมดเลย
ไอ้ นี่ดิ โอ้ยน่ากินจัง น่ากินจริงๆ
อ้าปาก
อ๋อ
พี่ต้องไปกินเหล้าที่ไหนมาเนี่ย
เอา
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าไปกินเหล้าที่ไหนมาฮะ
เปล่าเปล่ากัน
กินนี่ฟุ้งอย่างเงี้ยจะมีหน้ามาเถียงอีก สงสัยไปกินเหล้ามาแง่เลยเนี่ย
พ่อ โตไม่ได้ออกนอกห้องมาเป็นเดือนๆแล้วเนี่ยเมื่อคืนก็ทำงานทั้งคืนจนสว่างคาตายไม่ได้นอนเลย
ได้แค่เนี้ย พี่ต้องทำงานยังไงอ่ะวันๆไม่เห็นจะกระดิกไปไหนเลยมากี่ทีกี่ทีก็แค่เนี้ย
นัทต้องเข้าใจนะว่านี่มันเป็นงานระดับคลาสสิกนะจ๊ะต้องปราณีตต้องใช้เวลาอารมณ์มันต้องพีคงานมันจะออกมาคลาสสิกคลาสสิก
2 ปีพิมพ์ได้แค่บรรทัดเดียวเนี่ยเหรอคลาสสิก
แหมก็แบบว่ามัน
ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ ไหนเหล้าอยู่ไหน
ฮะโอ้ว้ายนะ
งานการไม่รู้จักทำ
ทำร้ายจิตใจรุนแรงเหลือเกินแต่เจ้าโคกแล้วนาเด้อชีวันนะจ๊ะ
อยากมีชีวะหรืออยากมีชีวิต
เทต่อเถอะจ้ะเทต่อเถอะ พี่ไม่กินแล้วล่ะ ยังไงยังไงนะชีวิตเนี่ยมันย่อมต้องดีกว่าชีวะจริงไหม4 ปีต่อมา มันหายไปไหนล่ะฮะ
อ่ะ
โอ้ ตั้ง20 บาทจะใช้หมดละ
แล้วไปทำงานก่อนนะคะและอย่าหนีไปเที่ยวไหนล่ะ
ค่ะ ค่ะรับรองไม่หนีไปไหนแน่นอนค่ะนี่ นี่
แม่ไปก่อนนะจ๊ะไอ้ตัวเล็ก
เฮ้ยไอ้ตัวใหญ่ด้วยเด็ก
งานยังไม่เสร็จหมดสิทธิ์ค่ะ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง